สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราพามาชมกับน้อง Attrage Active CVT สีดำแต่งเข้มๆกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะครับราคาอยู่แค่เพียง 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่
ใช่แล้ว แล้วก็วันนี้ลูกค้านะคะ ก็เลือกรับโปรโมชั่นที่ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 19,100 บาทค่ะ
19,100 บาทเท่านั้นเองนะครับเนาะ
ใช่แล้ว
ค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่ครับคันนี้
7,756 บาทค่ะ
โอ้ 7,700 เท่านั้นเองก็สบายๆครับแล้วก็ได้แต่งกันแบบจัดเต็มแบบนี้ทั้งคันกันให้เลยนะครับนี่
สวยเต็มพิกัดเลยนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟ ซีนอนนะ พร้อมแบบมีวงแหวน LED ล้อมรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห บอกเลยวงแหวนนี่สวยจัดๆนะครับวิ่งถนนนี่เด่นแน่นอนนะครับ
ใช่ เหมือนแบบเป็นบูเลนเนาะ สวยงามมาก แล้วก็ประกอบกับตัวนี้เลยไฟตัดหมอกก็จะมีมาให้ในรุ่นของ Attrage อยู่แล้วนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ที่เติมไฟอีกดวงหนึ่งก็คือไฟ Daylight จากสเกิร์ตนั่นเองค่ะ
ตัวนี้สเกิร์ตลูกค้าได้เลือกมาเป็นทรงของตัว Sport X กันนะครับนี่ครับ
ใช่แล้ว Sport X เนี่ยก็จะออกแนวดูเรียบหรูนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีทั้ง LED อย่างที่บอกว่าเป็นตัวสี เป็นตัว L เล็กๆนะคะ ดูคลาสสิกนะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยจะมีการขลิบแดงให้ทั้งคันเลยนะคะ
ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับซึ่งสำหรับ Sport X นะครับต้องบอกว่าท่อข้างหลังเนี่ยจะเป็นท่อกลมทั้งหมด4ท่อด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ดูแบบ
แล้วก็มีโลโก้ด้วยเนาะ
เข้าเซตกันเลย ใช่ค่ะ สวยงามมากๆ ของเราเนี่ยนอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วเราก็ยังให้สปอยเลอร์หลังที่ติดบนฝากระโปรงรถให้ด้วยนะคะ ของเราเนี่ยแต่งเข้าครบเซตก็คือครบจริงๆ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกสปอยเลอร์เป็นแบบยกสูงทรงสปอร์ตนั่นเองค่ะ
นะ ให้ดูแนว racing ออกรถแข่งนิดนึงนะครับนี่สวยจริงๆเลยแล้วก็มีไฟเบรกที่สปอยเลอร์ด้วยนะโอ้โหเวลาเหยียบเบรกนี่ไฟขึ้นแบบปลอดภัยอ่ะข้างหลังเห็นชัดแน่นอนนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็การเปลี่ยนรองเท้าของคันนี้นะ จากตัวล้อกระทะ 14 นิ้ว เราเปลี่ยนให้เป็น Maxing 15 เนี่ย ก็เหมือนกันเข้าธีมกันเลย ก็คือจะเป็นออกแนวขาสไปเดอร์นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีทั้งตัดดำ รวมถึงมีพวกน็อตล้อแล้วก็ครอบดิสสีแดงนะคะ
โอ้โหก็ตัดมาเป็นธีมแบบดำแดงแบบเข้มๆกันทั้งคันเลยนะครับ
ใช่ คงคอนเซปต์นะคะ สวยแบบโหงามมากๆ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีตัวฟิล์มรอบคันนะคะ กันสาดข้างรวมถึงกล้องมองภาพขนาดถอยจอดนะคะ ขึ้นภาพให้อัตโนมัติเมื่อเราถอยจอดสำหรับมือใหม่เนี่ยก็จำเป็นมากๆเลยค่ะ
ก็สะดวกขึ้นนะครับขึ้นภาพที่จอเลยนะครับตัวนี้สะดวกจริงๆเลยนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่แต่งภายนอกเฉยๆซึ่ง
ภายนอก
ยังไม่จบเพราะเรามีแต่งภายในด้วยนะครับ
ใช่ ภายในเดี๋ยวเราพามาชมนะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนจากเบาะผ้านะ ให้เป็นเบาะหนังเพื่อเพิ่มความหรูหราพรีเมียมของรถแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ
ซึ่งแน่นอนเราก็มีสีให้ลูกค้าเลือกมากมายครับคันนี้ก็เป็นสียอดฮิตยอดฮิตอีกแล้วก็คือ
Recommend นะคะ
สีดำตะเข็บได้เป็นสีแดงนะครับนี่
อันนี้ก็คือทำให้ทั้งคันรวมถึงแผงประตูข้างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะคงคอนเซปต์รถที่เป็นดำแดงทั้งคันเลยค่ะ
โอ้โหนะครับและอีกนิดนึงที่ลูกค้าคนนี้ก็สั่ง request มาก็คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนี่เองนะครับ
ใช่ ก็สามารถบันทึกเหตุการณ์นะคะ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ ย้อนหลังดูได้เพราะเรามี Memory Card แถมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหนะครับก็ปลอดภัยกันสุดๆไปเลยนะครับตัวนี้แล้วอื่นๆที่ option ที่มากับรถนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่ามาแบบครบเครื่องพร้อมใช้งานแล้วอ่ะไม่ว่าจอที่จะรองรับได้ทั้ง
คุ้มค่า
Apple CarPlay Android Auto นะครับซึ่งเราสามารถเชื่อมมือถือเราแล้วดูพวกแอปแผนที่นะครับหรือแอปบางอย่างผ่านจอตัวนี้ได้เลยด้วยนะครับ
ใช่ทำให้การขับขี่ที่สะดวกสบายแล้วก็ความบันเทิงครบครันนะ เพราะว่ารองรับทั้งบลูทูธแล้วก็วิทยุนะคะ USB ด้วยแถมยังควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ผู้ขับเนี่ยไม่ต้องพะวงในการปรับหน้าจอนะคะ
ใช่เลยแล้วก็การขับขี่ก็จะง่ายขึ้นมากๆเพราะพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับมาเป็น
ใช่
power ไฟฟ้า นะครับทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะในการหมุนพวงมาลัยเนาะ
ใช่รวมถึงกับวงเลี้ยวที่แคบสุดในรถระดับเดียวกันของเรานะคะทำให้การขับขี่คันนี้สะดวกสบายแล้วก็มือใหม่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะคะแถมยังประหยัดน้ำมันสูงสุด
ใช่เลย
23.3 กิโลลิตรเพราะว่าเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีเท่านั้นค่ะ
โอ้โห 1,200 ซีซีแล้วแน่นอนนะครับมันจะเข้าตัวกับพวกเกียร์ที่มากับรถคือเกียร์ CVT ให้ความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะครับหรือเวลาต้องการเร่งแซงอะไรเงี้ยเขาก็มีเซตระบบพวก sport mode มาให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือลงเขาก็จะมีเกียร์ low นะครับสามารถ ขึ้นเขาลงเขาสบายๆไปเที่ยวไหนก็โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้
ใช่ก็คือครบเครื่องนะคะไปได้ทุกที่ทุกที่ทั่วไทยได้เลยนะคะและนอกจากนี้นะคะตัวนี้เราก็ยัง
นะครับ
มีตัวกระจกมองข้างหรือว่ากระจกปรับขึ้นลงนะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดมีกุญแจรีโมทล็อกรถได้นะคะ
ระบบพื้นฐานนี่คือแบบไม่ต้องห่วงความสะดวกสบายนี้จัดเต็มมาแล้วนะครับเนาะ
ใช่แล้ว
และแน่นอนครับคันนี้แต่งครบแบบนี้ลูกค้าก็เตรียมมารับรถกันแล้วนะครับนี่
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีน้องหมีเตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวคันนี้ลูกค้ามารับเองที่ศูนย์เนาะนะครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปรอรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ใช่แล้ว ไปกันเลยค่ะ